เอาเออ
หัวแตก โคตรเวอร์ครับ
กูว่าตอนนี้กูโว้
สัจจะมีในโจร ดุ้ง
เว้ยถือว่าถือ
อุ๊โอ้ เล่นยากไม่ดีเลย
เดี๋ยวก่อนเนาะ เบิ่งยิงไว้ในไม่เดียว
เว้ยจะไม่เดียวกัน โอ้โหลม
โอ้โห
โดดมาแบบนี้
ปืนกูยิงออกก่อนนะ
โดดมาแบบนี้คือจูบบอกเลย
เห็นในคลิปห้าคนนี้ว่าตายเราปะ
อู้
เห็นในคลิปห้าคนนี้ว่าตายเราปะ
ใจ
ฮะ
ใจดอก โอ้ใจดอก
มีใส่ว่ากูยิงฟ้าอยู่เองชื่อใส่ คนนะ
เป่ง แตก โอ้ ท้อ โอ้โห ยิงยากมากเลยปืน นี่แตก โอ้กอซี่
นอนเงี้ย
โอ้โห
เว้ย
โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
โคตรเวอร์
เร็ว เร็วกูสะดุ้ง
เวอร์จัด
มันแข็งโหดอ่ะ
จุ
โอ้โห
โอ้โคตรเวอร์
โอ้ แม่งเอ้ย
โอเวอร์แล้ว
โอ้โหไปแต่หน้าจอไอ้เหี้ย
โอ้ เอาวะแก้สกอร์
เฮ้ยผิวโลกกูอยู่เงินนี่
เออเรามันก็บ่มาอยู่เนาะ
อุ้ย
แตก โอ้
เฮ้ย
เอาวะเอาวะ
ถ้ากูมีแบบแม่บูมเดี๋ยวคือกูตายอ่ะ
แดง
โอ้แม่งเอ้ย
แดง
โอ้ เหี้ยกลัวมั้ง